ครับพี่น้อง นึ่งปลาถาดบักใหญ่ครับ แจ่วตำเองพี่น้องมาเอ้ย บาดนี้เอาครับพี่น้อง จะแม่นสิกินอีหยังก่อน ผมขอกินผักก่อนดอก ผักกะนุ่มดีเป็นไห้เลย แจ่ว นี่ครับ นึ่งปลาแซ่บๆ มื้อนี้ ผักกาดดอก ผักกาดดอกตัดเคิ่งมันต้นใหญ่ครับ แซ่บตัวละพี่น้อง นึ่งผักกับแจ่วนะครับ เบิ่งแจ่วผมโลด จะกินบ่ เนี่ย คุยก็ได้ จ้ำก็ได้ แจ่วครับ ว่าแซ่บๆ นัวพอดี <laughs> ใส่เกลือหลายๆ ผงชูรส หอมอิหยังกว่าครับนี่เขาเอิ้น <coughs> ผัดแซ่บๆ นะแม่ หมักปลานัวนัวพี่น้อง ผมใส่เกลือกับผงชูรสหลาย ผักโขม ผักโขมครับ ผักโขม กินแซ่บดีผักโขม ไปได้กินปลาพอสามคำอยู่กินแต่ผัก ออกมา ครับ ผักกะหล่ำดอก ตุ้ยคนเนี่ย แซ่บ บักม่วงเหี่ยวก็เอิ้น บักกะดิ่งก็เอิ้น นัว เน้นๆ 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 มีไข่พร้อม โอ้โห ไปตูไข่ หอม นัวแซ่บ นัวหลาย ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง แซ่บหลาย นึ่งปลามื้อนี้